สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง Rag Itsara นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาส่อง TikTok กันนะครับ มาดูกันนะครับว่าสาวๆใน TikTok จะน่ารักขนาดไหนครับ ได้สวยขนาดไหนนะครับ คือคลิปผมมีคลิปหนึ่งอะที่ผมถ่ายไปแล้วกับเพื่อนส่องกับเพื่อนแล้วแต่แบบว่ามันใช้ไม่ได้อะมันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องถ่ายใหม่ หรือว่าพระเจ้าต้องการให้ผมส่องดูคนใน TikTok คนเดียว ให้ดูคนสวยๆคนเดียวหรือเปล่าใน TikTok อะให้ผมคนเดียว ถ้าใครอยากดูผมกับเพื่อนส่อง TikTok กันนะครับ เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ Let's go คนแรกนะครับผม
Tonight that might drive mi amigo, fa fa that might drive like kilo. Mami mueve, oh. Tonight that might drive mi amigo, fa fa that might drive like kilo.
สวยอะคนเนี้ย คนที่สองอะ คนต่อไป เขาน่ารักคนเนี้ยน่ารักมากทุกคน ผมว่าคนที่สามครับ
เอ้ยไม่รู้ว่าเธอลืมยังผมเองไม่เคยลืมเลือนเรื่องราวที่เราเดินทางสักวันต้องมีวันพังภาพเธอในความทรงจำนั้นไม่มีวันเลือนลางและเธอก็รู้อยู่แก่ใจใครเป็นคนทำเรื่องนั้นเอ้ย
คนนี้สวยมาก หุ่นดี ใช้ครีมอะไรบอกผมหน่อยหน้าใสจัง
ไม่รู้ว่าเธอลืมยังผมเองไม่เคยลืมเลือนเรื่องราวที่เราเดินทางสักวันต้อง
สวยมาก คนต่อไปครับ
要是现在我们是手放到角落，先把自己放进冰箱，待上一天没人阻挡。我来帮你10倍、10倍、10倍、10倍，感受凉爽。要是现在我们是手放到角落，
น่ารักอ่ะ เขาน่ารักมาก
先把自己放进冰箱。
ผมขอส่องหน่อยละกัน ปัดขวาหน่อยละกัน ส่องน้องคลิปไหนดีอ่ะ คลิปนี้แหละคลิปนี้แล้วกัน คลิปนี้แล้วกัน
What you see in her, you ain't seen in me, but I guess it was all.
โอ้โห ทุกคน damage นี้ ผมขอรับไว้คนเดียวเอง damage นี้หน้าเขาน่ารักมากอ่ะ
待上一天没人阻挡。
คนต่อไปครับ หูแสงดีมาก แล้วก็คนก็แบบ สวยมาก คนต่อไปครับผม
I guess what I'm saying, I guess what I'm saying, I guess what I'm saying is I.
เนี่ย คนนี้น่ารักแล้วก็สวยมาก ผมขอซ้อมหน่อย อันนี้แล้วกัน เขาเป็นคนต่างประเทศเหรอ เขาไม่ใช่คนไทยนี่ หรือเปล่า แต่เขาน่ารักและสวยมากอะ เหมือนนางเอกซีรีส์ที่ผมเคยดูเลยใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อเขาอะ
อย่าให้ใครเขานั้นได้รู้เรื่องของเรา
ได้รู้ เรื่องของเรา
พี่ว่า
ว่าเธออย่าไปบอกใครนะ
เธออย่าไปบอกใครนะที่ฉันมาหาตลอดเธออย่าไปบอกใครนะเหยียบเอาไว้เธอเหยียบเอาไว้ให้มิดเลยถ้าเกิดเขาอย่าให้ใครเขานั้นได้รู้เรื่องของเรา
ตลอดจะอย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครละกันนะ ถ้ารู้อะ สวยมากคนนี้สวยมาก แสงไฟดีมาก โอ้สาวแว่นคนเนี้ยน่ารักมากทุกคน ขอเต้นหน่อย อดใจไม่ไหวอ่ะเนี่ยน่ารักอ่ะ โอ้150,000นะครับคนกดใจเยอะมากแต่น่ารักจริง ผมขอส่องปัดปัดปัดต้องปัดแหละไม่ปัดไม่ได้ต้องปัดแหละทุกคน ชุดนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ไม่ต้องมาคอยมาง้อมางอนมาบอกฝันดีตอนฉันจะนอนทำไม
มางอมางอนมาบอกฝันดีแต่ฉัน รักเธอทำไม ไปบอกกับคนของเธอไป
ไปบอกคนของเธอไป
เดินใจลอย
เธอมันใจร้ายก็หลายใจ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะคนเนี้ย คนเนี้ย โหแว่นใส่แว่นกันเหมือนกันอีกแล้ว ทำไมมีแต่คนใส่แว่นอ่ะ คนเลือกมาเนี่ย ชอบสาวใส่แว่นปะเนี่ย น่ารักจัง
คนร้ายที่มันจะทำร้ายเธอถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ดึกแล้วอย่า
ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป
ไป
ดึกแล้วอันตรายไหมตอนนี้
ดึกแล้วอันต รายไหม คนร้ายที่มันจะทำร้ายเธอถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ดึกแล้วอย่ากลับไป
น่ารักอ่ะ สวย เฮ้ย
ดึกแล้วอันต
คนต่อไปครับ
รายไหม
ผมพูดคำว่าน่ารักไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
รู้ตัวว่าตอนนี้ไม่อยากใช้
โอ้ใส่แว่นอีกแล้ว แต่คนนี้สวยน่ารัก
ฉันไงจะดู
เธอก็ง้อ
ดี ฉันหน่อยนะ
หรือไม่เสีย
หน่อยสิ ไม่ได้นะ
ขอบัตรแล้วกันผมตื้ออยู่แล้วคนเนี้ย ผมง้อยังไงผมก็ง้อคนเนี้ย ดูไหนดี ขอน่ารักน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักกว่านี้ได้ไหมผมอยากรับ damage ของคุณ อันนี้แล้วกัน
I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit.
โห
Hands on my knees, shaking ass on my thigh. I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch.
ผมว่ามีครบทุกอย่างเนี่ยสวยน่ารักแซ่บ น่ารักจริงนะ พี่ผมปีหนึ่ง
รู้แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากใช้
18
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
เธอชอบฉันตรงไหน
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาว
เอาปากกามาวง
งส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตร
ชอบแมนยูเหมือนผมด้วย เออ
ง เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
ทีมนี้ใคร ทีม เนี่ยคนเชียร์หน้าตาดีทุกคนเนาะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้
ผมก็เชียร์แมนยูนะ คนต่อไปครับ น่าจะคนสุดท้ายแล้ว
Then consider this an invitation. Kiss my ass goodbye.
Kiss my ass goodbye
Give me that title, title. Call me, give me that.
โหน่ารักอะผมขอส่องได้ไหมขอส่อง ก็เขาน่ารักอ่ะ เอาคลิปต่อกันดีกว่า
No stopping that now. No stopping that now. And then she started dancing, sexual romancing.
เขาสวยคนเนี้ย
Nasty but she fancy. Lipstick on my satin sheets. Wishing that
ผมแถมให้คลิปหนึ่ง น้องคนเนี้ยน่ารักมาก
มันเป็นยังไง
อร่อย
อะไร น่ารักอ่ะ
มันเป็นยังไงนะ
อืมอร่อย
น้องโตไปแล้วน้องต้องน่ารักมากแน่ แต่ก็น่ารักมากอ่ะ
มันเป็นยังไง
อร่อย
ชอบ
มันเป็นยังไงนะ
เดี๋ยว จบแล้วครับกับคลิปส่อง TikTok ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับอยากส่องสาวคนไหนหรือโจทย์อะไรก็ได้ผมจะไปหามาผมยาวผมสั้นขาวมวยสวย ก็ได้นะครับในคลิปหน้าเมนใต้คลิปว่าอยากดูคลิปอะไรอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเมนมาเลยครับคลิปนี้ผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กด sub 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 ไลค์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 ห้ามกด dislike เด็ดขาดนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย Let's go.